ที่ยืนงงเพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆ เพราะหลงเธอ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนภรณ์ ทองภู เลขที่24 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10 สำหรับวันนี้ ดิฉันจะมาพูดถึงสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด หมายถึงมีความรู้มาก แต่ไม่รู้จักใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ สุภาษิตไทยคำว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นิยมใช้กับคนที่มีความรู้มีประสบการณ์มาก ผ่านร้อนผ่านหนาว มาไม่น้อยแล้ว หรือผ่านการศึกษาสูง แต่ไม่สามารถดำรงชีวิตเพื่อให้ผ่านอุปสรรคต่างๆได้ ล้มลุกคลุกคลานอยู่เรื่อยไป หรือไม่ก็ไม่รู้จักการใช้ความรู้ของตนให้เป็นประโยชน์ หรือใช้ผิดทาง จนความรู้ที่มีไม่สามารถช่วยให้ชีวิตของตนเองดีขึ้นได้ ดิฉันมีคลิปวิดีโอที่สอดคล้องเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นานมาแล้ว ณ แม่น้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ตอนบ่ายของวันที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆ ลมเริ่มพัดจนน้ำกระฉอกเป็นระลอก เซตะบัณฑิตหนุ่มได้ว่าจ้างเรือแจวไปชมวิวทิวทัศน์ เรือที่ใช้เครื่องยนต์ไม่มีเหรอครับคุณลุง
ไม่มีหรอกหลานชาย มีแต่เรือแจว
ว้า คุณลุงครับ คุณลุงช่วยพาผมล่องเรือชมวิว คุณลุงจะคิดเท่าไหร่นะ
200 เยนจ้า
ตกลงครับ ไปเลยครับคุณลุง เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆ เมื่อเรือเข้าสู่กระแสน้ำเชี่ยว ลุงคิมุระคนแจวเรือจึงต้องตั้งอกตั้งใจแจวอย่างระมัดระวัง ฝ่ายเซตะกำลังก้มหน้าก้มตาอ่านตำราเล่มใหญ่ ในที่สุด เซตะก็ละสายตาจากตำรา เงยหน้ามองมาที่ลุงคิมุระคนแจวเรือ ลุงฮะ ลุงรู้เรื่องประวัติศาสตร์มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ตั้งแต่สร้างโลก สงคราม การปฏิวัติ การปฏิรูปการปกครอง
ลุงเสียใจที่เรียนมาน้อยจ้า
งั้นลุงก็พลาดโอกาสที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะลุง เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าอ่านมากมาย มีเรื่องของกษัตริย์ราชินีในอดีต เรื่องของสงคราม การต่อสู้ ประวัติศาสตร์ จะบอกให้ทราบถึงความเจริญของชนชาติ ทำไมลุงไม่อ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างล่ะฮะ
ลุงไม่เคยอ่านจ้า
ภูมิศาสตร์ละฮะ เคยอ่านบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเลยจ้า
<sighs> ไม่รู้จักสักวิชาอย่างนี้ ชีวิตคุณลุง จะไปมีค่าอะไรล่ะครับ
ดูเมฆนั่นสิพ่อหนุ่ม พายุคงจะมาในไม่ช้า ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ฮะ อย่าพูดอย่างนั้นสิฮะ ว่ายน้ำผมว่ายน้ำไม่เป็นหรอกครับคุณลุง
น่าอนาถแท้
ว่าแล้วเรือก็กระแทกกับวัตถุลึกลับอย่างแรง พายุฝนกระหน่ำทั้งลุงคิมุระและเซตะกระเด็นออกมาจากเรือ เรือแตกและจมลงทันที พร้อมกับชีวิตที่น่าอนาถของเซตะ ช่วยด้วยฮะ ช่วยด้วย
ทำใจดีๆไว้นะ ลุงจะไปช่วยคุณเอง
เซตะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย และสำลักน้ำเท่านั้นถือเป็นโชคดีของเขาจริงๆ ลุงคิมุระปฐมพยาบาลจนเขาฟื้นคืนสติ และพาเขากลับบ้าน
กลับมาแล้วจ้า
อ้าว พาใครมาด้วยล่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะพ่อเอ็ง ให้เขามาพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะหาน้ำชาอุ่นๆมาให้ จะได้ดีขึ้น บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าล่ะนะ
วันนี้โชคไม่ดีเลย โดนพายุเรือล่มไม่เป็นท่า พ่อหนุ่มคนนี้ก็พลอยโชคร้ายไปด้วย แต่ยังนับว่าโชคยังดีอยู่ ที่รอดชีวิตกลับมาได้ และบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
เช้าวันต่อมา ขยันแต่เช้าเลยนะฮะคุณลุง
อ้าวพ่อหนุ่มหายดีแล้วเหรอ ตื่นมาทำไมแต่เช้า ไปนอนพักผ่อนให้หายดีเถอะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับคุณลุง ผมเขายังชั่วขึ้นแล้วครับ ผมรบกวนคุณลุงมากเกินไปหรือเปล่าครับ ต้องขอบคุณคุณลุงจริงๆนะฮะที่ช่วยเหลือชีวิตผม ผมไม่รู้จะตอบแทนคุณลุงยังไงดี ผมคงไม่กล้านั่งเรืออีกแล้วล่ะครับ
อืม รบกวนอะไรกัน ไม่เป็นไรหรอกจ้า ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป คุณปลอดภัยก็ดีแล้ว สภาพอากาศมันไม่ได้เลวร้ายทุกวัน เมื่อวานมีพายุฝน วันนี้ดูสิ อากาศสดใส เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ วันนี้เราว่ายน้ำไม่เป็น แต่ถ้าเราได้ลองฝึกหัด เดี๋ยวก็เก่ง ประสบการณ์ชีวิตมันก็ไม่ต่างจากตำราที่พ่อหนุ่มศึกษาหรอกนะครับ คนเรารู้ทุกอย่างมันก็ดี แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ มันต้องรู้เป็นบางอย่าง แต่ลึกซึ้ง ดูอย่างเป็ดนั่นสิ มันบินได้ ว่ายน้ำได้ เดินก็ได้ แต่ไม่ดีสักอย่าง บินได้ก็ไม่ไกล ต้องลงมาเดิน เดินก็ไม่สวยอีกล่ะ
การบ้านเราส่งให้ครู ส่วน Miss You เราส่งให้เธอ สำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณค่ะ